สวัสดีครับ พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้จัดแสดงนิทรรศการการเรียนรู้มีชีวิต ที่แสดงเกี่ยวกับพระอัจฉริยภาพ รวมถึงโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่พระองค์ได้พระราชทานไว้กับประสบนิกรชาวไทยอย่างมากมาย ทำให้ประสบนิกรชาวไทยนั้นล้วนแล้วแต่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ครับ
ค่ะสำหรับพิพิธภัณฑ์การเกษตรเรานะคะ นิทรรศการที่เราจัดเสนอนะคะก็จะมีนำเสนอนิทรรศการทั้งนิทรรศการในอาคารนะคะซึ่งนิทรรศการในอาคารนี้ก็จะเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็จะมีเริ่มตั้งแต่เรื่องของพระราชประวัติของพระองค์ท่านนะคะและเรื่องของพระอัจฉริยภาพหลักการทรงงานของพระองค์ท่านนะคะพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่เสด็จเยี่ยมประชาชนทั้งหลายนะคะแล้วก็เรื่องของการเกษตรที่เน้นการเกษตรเรื่องฝนหลวงเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่พอในอาคารเสร็จแล้วเราต้องไปดูของจริงนะคะที่ท่านบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงภาคการเกษตรมันเป็นยังไงเราก็จะนำเสนอสำหรับคนเมืองด้วยนะคะว่าถ้าคนเมืองเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงจะทำภาคการเกษตรจะทำได้ยังไงก็มีตั้งแต่ปลูกผักบนดาดฟ้าปลูกผักบนหลังคาปลูกข้าวในวงบ่อซีเมนต์นะคะทำในรูปของ เกษตรลอยฟ้าแขวนบ้างนะปลูกโยงใยต่างๆก็ให้คนเมืองเอามาดูแล้วก็เห็นแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้นะคะแล้วสำหรับภาคชนบทนะคะเราก็มีหนึ่งไร่พอเพียงหรือว่าหนึ่งไร่หนึ่งแสนนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการจัดการการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ในรูปแบบกิจกรรมที่หลากหลายนะคะตั้งแต่เรื่องข้าวผักปลาเห็ดนะคะแล้วก็เรื่องของเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เรื่องถ่านเรื่องพลังงานต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็จะมีอยู่มีกินมีรายได้ตามแนวทางเศรษฐกิจของพอเพียงของพระองค์ท่านนะนอกจากมีนิทรรศการในอาคารแล้วก็นอกอาคารแล้วนะคะ เรายังมีเรื่องของการฝึกปฏิบัติการอบรมนะคะก็คือน้องๆถ้ามาเรียนรู้ก็คืออยากทำนาอยากโยนกล้านะคะก็สามารถฝึกปฏิบัติได้อยากปลูกผักก็ลงมือปฏิบัติกันเลยนะ ในหลวงท่านทรงห่วงใยประชาชนมากนับว่าชาวไทยทุกคนโชคดีมากนะคะที่มีในหลวงพระองค์นี้ที่คอยดูแลทุกสุขของประชาชนอยู่ตลอดเวลานะคะด้วยความ ใส่พระทัยนะคะซึ่งพิพิธภัณฑ์ของเราก็จะนำเสนอเรื่องเหล่านี้แล้วเราจะบอกกับประชาชนที่มาพิพิธภัณฑ์เสมอว่าในหลวงรักเราค่ะ
คนไทยโชคดีที่มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในรายการฟ้าห่มดินสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ